สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแปลงร่างตามหา skin ลับกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน map skibidi toilet morph กัน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจนะคะ แล้วก็ตามหา skin ใหม่ๆกันนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่ายาฮูเดี๋ยวเราก็จะลองสำรวจแถวๆนี้กันดูก่อนนะแต่อันนี้เราเก็บ G-Man Default ได้แล้วล่ะ
โอ้ว้าวดูสิ map เนี้ย skin เยอะแยะเลยนะเลี้ยวไปทางไหนก็มี
รู้สึกว่าจะเป็น map ใหม่ที่พวกเราเนี่ยยังไม่เคยเข้ามาหากันเลยนะ มันก็จะมี skin ใหม่ๆเยอะแยะล่ะ รวมทั้งตัวละครโมเดลใหม่ๆด้วยนะ ของเจ้าพวก Skibidi แล้วก็ Cameraman ค่ะ
ข้างล่างนั่นน่ะเป็นรูปกล้องด้วย
มีข้างหน้าด้วยลองเก็บดิ Speaker Helicopter
โอ้ว้าวตัวนี้ก็เท่นะ
แล้วก็ตรงนู้นหลังรถยนต์ตรงแถวถังขยะวิ Advanced Machine Toilet
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ตรงเครื่องหมาย question mark เขาคือ Scare Man
เฮ้ย <laughs> เป็นอะไรอะปากหวอตกใจด้วยเลย
เดี๋ยวเราก็จะเลือกแปลงร่างแค่บางตัวนะคะ ตัวที่เราแบบว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวใหม่ๆ หรือว่าตัวสวยๆที่เราชอบเนาะ
เน้นเท่เน้นเท่
นี่คือ Camo Toilet ฮะตอนนี้ลายพรางทหารนะเหรอ
เฮ้ยเครื่องบินนาฬิกาดูดิต้องมี Clockman แน่ๆเลย
ไหนลองดูดิ แต่ต้องมีแถวๆนี้แน่ๆเลย นี่คือ Drillman Default เขาคือมนุษย์หัวสว่าน
อ้าวเฮ้ยหัวสว่านมาไง
รู้สึกจะมีไททันหัวสว่านด้วยนะ แต่ว่าจะต้องใช้ Robux ซื้อนะ
<laughs> โอ้โหอย่างเท่เลยมาจ่อกันหน่อยเปล่า
ทำไมเขากางแขนแบบเนี้ย
เขากำลังจะบินไป
เหมือนกับว่าเขายังไม่ใส่โมเดลอัพเปล่า แล้วก็อันนี้ล่ะ Clock Tower เฮ้ยอันนี้น่ารักวิตัวนี้มันคือนาฬิกาแมงมุม
กระดึกกระดิกระดึกกระดิ
เป็นนาฬิกาโบราณด้วยนะเขาบอกว่านาฬิกาโบราณนี่รุ่นคลาสสิกรุ่นแพงเลยนะ Armor Jetpack Toilet แล้วข้างหน้านั่นล่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่อะเปล่า โอ้โหอันนี้
โอ้ยยักษ์ฟักบูมนี่นะ
เขาเจ้าของไงนะเนี่ย เขาเป็นถึงเจ้าของไงนะ Armor Car Toilet โอเค เราเหมือนเราเคยเห็นแล้วนะเอามาในห้องนี้ก่อน
เฮ้ย มีประตูด้วยเหรอ
ประตูมันเลื่อนขึ้นได้มาเร็ว
ประตูอะไรอ่ะไปดูที่ห้องลับนี่นะ
มันจะเป็นรถถังเลยนะ Mafia Toilet แล้วตรงนี้นี่ไงสามสาว เราแปลงร่างกันดีกว่า
โอ้ว้าวว้าว
TV Woman Camera Woman แล้วก็ Speaker Woman
อุ้ยอย่างเท่เลยอ่ะตัวเดียวมาครบ3คนเลยนะ
สามสาวใบเถา <laughs> มียืดออกแล้วก็หดเข้าด้วยนะ เหมือนกับว่าเขากำลังกอดคอวัดกันเลยนะ และนี่คือ Titan Speaker
อ๋อหออย่างเท่เลยอ้าวเฮ้ย
ตรงกลางเขาไปไหนอ่ะ
เฮ้ยดูดิลำโพงเขาแหกด้วย
เหมือนกับว่าเขาตั้งใจให้ตรงเอวไม่มีปะมีแต่โครงเหล็กปะ
อ๋อมันคือตัวพัง
ตัวเวอร์ชันพังใช่ปะโอ้ยแล้วตรงนี้ล่ะ Big Speaker Man อันนี้ก็ตัวใหญ่นะไหนเปิดประตูเข้าไปข้างในดิ Heavy Camera Man ท่าทา
เฮ้ยนี่มันห้องสอบปากคำนี่นะ
ง ตัวเขาจะแบบตัวใหญ่เหมือนกับเมื่อกี้นะ คล้ายๆกับ Big Speaker Man นี่แหละ
เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ออกไปข้างนอกก่อน ตรงนี้เฮ้ย Toilet Walker แล้วข้างหน้าเยอะแยะไปหมดเลย
อุ้ย
แถวนี้ชุกชุมมันเนี่ย Lambo Camo Toilet
เจ้าพวกโถส้วมนี่หน้าตาชั่วร้ายจุงเบยนะ
เขาบอกว่าโมเดลเนี่ยอยู่เบี้ยบ้ายรายทางนะคะ ตามถนนแล้วก็ตาม map เนี่ยเยอะแยะล่ะ นี่ Cat Toilet น่ารักอะเปล่า
โอ้ยน้องแมวเมีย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 ว
ลองได้เลยนะ บางอันก็จะมีแอนิเมชันนะคะเอ้ยตัวนี้ Mini ปรสิต Toilet
อันนี้ไม่เอานะกว่า
ตัวนี้สิงได้ Buzzsaw Light Toilet ตัวนี้น่าจะเป็นมือเลื่อยเนาะเฮ้ยหน้ารถก็มี Triple Toilet
โอ้โห missile จัดเต็ม
ข้างหน้าตรงข้างบนเก็บได้ปะเข้าไปในหอนาฬิกาก่อน อุ้ยเหมือนจะเป็นโบสถ์นาฬิกาแหละ
ถ้าอย่างนั้นไหนคำว่าตัวนั้นก็ต้องเป็น Angel หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้ว ตัวนี้คือ Holy Toilet
โอ้ Angel จริงๆด้วย
เป็น Angel Toilet นะ เข้ามาในห้องก่อน Default Clockman นี่ไง เราตามหา skin ของ Clockman เจอแล้ว
ฮะไหนไหนไหนขอด้วยขอด้วย
เขาคือ Clockman ตัวปกตินะ
โอ้หวานที่สุดแล้วก็ได้ Clockman มาแล้ววิ่งอย่างเท่เลย
ยังมี Clockman ตัวอื่นอีกนะ ต้องไปตามหาเพิ่ม รู้สึกว่าในห้องนี้จะหมดแล้วแหละ
ไหนไปดูข้างนอกกันดีโอ้ข้างนอกยังมีเต็มเลย
ออกไปดูข้างนอกก่อน ข้างบนตรงฝาผนังไม่น่าจะเก็บได้นะ แล้วก็ตรงกลางลานนี่ล่ะโอ้ย ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนู้นล่ะ
เฮ้ยตึกนี้น่าสงสัยนะ
ตรงตึกนี้เรายังไม่ได้ปีนขึ้นไปดูเลยนะ ขอปีนขึ้นไปดูแป๊บนึงฟิวฟึบขอขึ้นไปดูหน่อยนะ
เดี๋ยวต้องเจอท่าหยุดเวลา
Titan Basalt Toilet ตัวนี้เป็นโถส้วมเนาะ แล้วนี่ก็คือ Fancy Clockman ตัวนี้สวย เราชอบมากเลยแหละ คล้ายๆกับที่ตัวที่มีอยู่ใน Minecraft หรือว่า Garry's Mod เลยนะ
อุ้ยอย่างเท่นะ
นาฬิกาเป็นรุ่นโบราณเนี่ยนะ เห็นเปล่า
<laughs> มาเกือบครบแก๊งแล้วเนี่ย
เกือบละเกือบไล่นิดเดียว ยังมีอีกหลายตัวนะ มีไททันด้วยนะ แต่ว่าจะต้องใช้เงินซื้อละมั้ง เราไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ด้านหลังมีอะไรซ่อนอยู่ไหม แล้วในบ้านหลังนี้เปิดประตูเข้าไปได้ด้วย ห้องนี้ล่ะเป็นห้องของใครกันนะโอ้ย Default Speakerman
เอ้าเขามาซ่อนอะไรในส้วมเนี่ย
อันนี้เราก็ได้ skin Speakerman มาเพิ่มแล้วนะ
สงสัยเขาปวดอึนะ
น่าจะมีอันเดียว ไม่รู้ว่าบ้านใครเนาะ
อุ้ยดูข้างล่างดิไอ้เจ้าจีแมนมันเฝ้าอยู่ด้วยนะ
ระวังนะมันมี NPC ด้วยหรือเปล่าเนี่ย Ultimate Microphone Man
เอ้ยมาแล้วอ้ามระวังโอ้
โอ้ เดี๋ยวยังสู้ไม่ได้
โอ้โหรุนแรงเหลือเกิน
อ๋อวิ่งก่อนวิ่งก่อนเพนกันแล้วไมโครโฟนตั้ง5อันน่ะอ๋อนี่จะไปประกาศวิทยุกระจายเสียงที่ไหนหรอ เหมือนจะเป็นรถวิทยุกระจายเสียงเลยนะ
ขอยืมร้องเกะหน่อย
ไว้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไม่มีเวลาดูแล้ว ต้องรีบเก็บต่อ G-Man 2.0 แล้วก็อันนี้ล่ะ Triple Toilet อุ้ยโถส้วม3หัว ไปกันแล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีหลายหัว เรามีไมโครโฟนหลายอัน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ Toilet Base กันต่อนะคะ ก็จะเป็นฐานทัพของเจ้าโถส้วมค่ะ
โอ้โหที่นี่ต้องมีซ่อนอยู่เป็นกระตักแน่นอนเลย
ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในฐานทัพของมันค่ะ
นั่นไงอันแรก
อันนี้เป็นโถส้วมทองคำเหรอ Mafia Toilet Spider
โอ้ยหน้าตาน่ากลัวจุง
แล้วข้างนอกล่ะ สำรวจข้างนอกดูก่อนเนาะ
อ้าว ไม่เห็นมีแล้วอ่ะมีอันเดียวเนี่ย
อาจจะอยู่ข้างในหรือเปล่า
ประตูเข้าไม่ได้อ่ะ
ข้างในไม่มีหรอ ทางงั้นก็ warp กันต่อเลยไป Hometown นะคะ
อาจี
ที่ Hometown เนี่ย ในเมืองแห่งเนี้ยไม่เห็นจะมีมนุษย์อยู่เลยล่ะ กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วเหรอ ข้างในล่ะ ในร้านสะดวกซื้อ เราจะเก็บ skin ของ TV Woman นะคะ เขาคือ TV Woman เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยคนนี้สวย
ยิงแสงสีชมพูได้ด้วย
แต่ยิงเล็กๆนะจิ้วจิ้วจิ้ว
นี่เป็นชุดของ TV Woman คล้ายๆกับใน Garry's Mod แล้วล่ะ Light Bulb Man อันนี้มันเป็นหัวแท้งหรืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นหัวนาฬิกา ไอ้นี่เป็น Clockman อีกตัวนึงเหรอ
โอ้ยติ๊กตักติ๊กตักเหมือนไฟบนหัวเตียงไง
อ๋อคล้ายๆอย่างนั้นใช่เปล่านี่นี่นี่ตรงนี้เราจะเก็บ Clock Woman ได้
โอ้ว้าวนี่ไงไอดอลของเรา
Clock Woman เออนี่ร้องเพลงทาโก้ใช่เปล่า
สงสัยจะหิวนะ
เต้นได้ด้วยเต้นเพลงทาโก้ด้วย <laughs> ตัวนี้น่ารักมากเลยนะ Clock Woman เนี่ยโดยเฉพาะชุดของเขาเนี่ยเซ็กซี่มากเลยดูดิ
แต่ถ้าเขาไม่ใช่ป่ะเหมือนมาผิดเรื่องนะ
อันนี้เขาหลั่นล้าไปหน่อยนะหลั่นล้าหลั่นล้าหลั่นล้า
สงสัยจะหิว
เฮ้ยอันใหม่ Gas Toilet อ๋ออันนี้ไม่ใหม่
โอ้โหแว่นตาดำก็มา
อันนี้เราเคยเห็นแล้วแต่ว่าเป็น skin ใหม่ใน map นี้นะแล้วข้างๆไปฟิลล่ะ Woman Toilet อ๋อมีแบบ Toilet ผู้หญิงด้วยเหรอ
หน้านี้เพิ่งเคยเห็นเนาะ
แล้วอันนี้ล่ะไอ้ตัวนี้คือ TV Man เราเก็บ skin ของ TV Man ได้แล้วล่ะเหมือนจะตัวเตี้ยกว่า Clock Woman เลยนะอุ้ยมีค่าเตะได้ด้วยอ๋อเขาเตะได้เขายังไม่ฉายแสงทีวีโอ้แลมโบคาโม Toilet โอ้โหแสดงว่าตัวเมื่อกี้มันต้องเป็นแลมโบตัวใหญ่แน่ๆเลยล่ะไอ้ข้างหลังต้นสน
โอ้ยมาแอบตรงนี้เอง
เหมือนจะเป็นทีวีนะ Large TV Man
เฮ้ยนี่มันตัวโปรดของพี่เคนนี่นะแปลงเลย
นี่ไงมาเลย5จอ
อย่างนี้ต้องเจอสายแสง5จอสักหน่อยปื
แต่ว่าอันนี้ยังฉายแสงไม่ได้นะอันนี้ล่ะเจ้าโถส้วมสามหัวเหรอ
ด ฉายไม่ได้เราก็ฉายเองนะ
อันนี้อยู่ในอ่างอาบน้ำใช่ปะตัวเมื่อกี้แล้วอันนี้ล่ะ Armor Plant Toilet ตัวนี้เหมือนจะเป็นเครื่องบินเลยนะแล้วก็เดี๋ยว teleport ไปที่ Ruin Town ค่ะตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหเมืองนี้พังเลยอ่ะจะเป็นฝีมือของเจ้าพวกส้วมแน่ๆเลย
มันเหมือนจะเป็นเหมืองมากกว่านะหรือว่าเป็นเขตก่อสร้างนี่แหละนี่ไงตรงนี้หลบอยู่ข้างหลังทรายตรงนี้เอง Bombardier Toilet แล้วตรงนี้ล่ะลองเก็บดิ TV Woman mini robot อ๋อเป็น robot แบบมินิเป็น TV Woman นะ
อ้าวเฮ้ย มีแต่หัว
อุ๊ยตาลอยได้นะดูขาน้องดิขาน้องเล็กนิดเดียว Armor Cloud Toilet เหรออ๋ออันนี้เป็นเจ้าโถส้วมอันนี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราไปดูกับพวก TV Man ดีกว่านะ
แขนกระดิกได้ด้วยอ่ะ
Toilet Mutant on Battle
กระดึกกระดุยกระดึกกระดุย
ไอตัวนี้เราก็ชอบนะมันเป็น mutant เดี๋ยวไปดูข้างหน้าดิในทะเลทรายแบบเนี้ยมันจะมี skin หลบอยู่ใช่ไหมนั่นไงหลบอยู่ข้างหลังเองลองเก็บดิ Armor Police Toilet
เฮ้ยคุณตำรวจก็มา
แต่ว่าไม่ได้อัปเกรดนะไม่มีละเราไปดูไบกันดีกว่าไอ้ไกลเนี่ยไปถึงดูไบกันเลยนะ
โอ้โหไปไกลมากเลย
<laughs> มีตังค์เปล่าอ่ะ
<laughs> ลางานยังเนี่ย
นี่ข้างหน้าพี่เคนตรงบนรถถังลองดูดิปึ๊บอ๋อนี่สวยอันนี้เป็นแบบว่าอัปเกรดแล้วนะตัวเนี้ย Armor Dishwasher อันนี้มันโถส้วมเครื่องล้างจานนี่นะแล้วเราก็เก็บโมเดลของ Camera Woman ได้ค่ะโอ้ยเท่มากเลย Camera Woman น่ะ
โอ้ยมีป้อมปืนยิงได้ด้วย
นี่ก้มแล้วยิงป้อมปืนออกมาได้ด้วยนะจิ้วจิ้ว
จิ้วจิ้ว
ไว้แต่ดูท่าเดินเขาซะก่อนนะ
อันนี้ยิงแบบไม่เก็บเลยนะ
อันนี้เป็น Ninja Copter Toilet เหรอ อุ้ย Ninja Helicopter Toilet มีด้วยเหรอ Ultimate Laser Man
อุ้ยตัวนี้อย่างเท่
ตอนนี้เท่มากเลย เพราะว่าเป็น Laser Man เนาะ
โอ้โหแต่ยิงไม่ได้นะ
อยากได้ที่เป็นไททันมากเลยนะ มันเท่มากเลยไททันอะแล้วด้านหลังรถนี่ล่ะ Drillman with Crown อ๋อ นี่เป็นมนุษย์หัวสว่านห้าหัว โอ้นี่เขากำลังจะขุดดินเจาะหาแร่หรือเปล่าอ่ะ เพราะอันนี้น่าจะไปใช้บริการใน Minecraft หน่อยนะ แล้วอันนี้ก็คือเจ้า Rocket Toilet โอ้ Armor Parasite Toilet แล้วตรงนี้ล่ะ และที่เราเพิ่งเก็บได้ก็คือ นี่เลย Large Clockman
อ๋อหอ clock man ตัวใหญ่นี่ไงฟาดเลยฟาดเลย
ตัวใหญ่มากเลย มีนาฬิกาทรายอยู่บนหัวไหล่สองข้างไม่เห็นเปล่า
ว้าเท่จุงเลยเฮ้ยมีเสียมด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปขุดเปล่า
อ้าวแต่เขาไม่มีเสียมให้เก็บมันบั๊กเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเปลี่ยน map นะ มันอาจจะยัง bug อยู่หน่อยเนาะ
งั้นเก็บที่นี่ให้ครบก่อนเนาะ
เก็บที่นี่ให้ครบก่อนแล้วกันค่อยเปลี่ยน map นะ ข้างบนมีเพิ่มนี่แหละ
โอ้โหสั้นซะเนียนเลย
โอ้ Tri Rocket Ninja Helicopter แล้วก็เดี๋ยวเรามาแถวนี้กันต่อนะ อุ้ยใครกันนะ เอา G-Man มาฝังไว้แถวนี้โอ้เป็นรุ่น damage นะเนี่ย
อือหือเมื่อกี้ว่าขึ้นยากแล้วอันนี้ทำไมมันต้องคดเคี้ยวนะ
อันนี้เขาจะต่อให้มันหยักหยักทำไม
<laughs> นั่นน่ะสิ
เฮลิคอปเตอร์ Parasite Toilet ข้างหน้าเยอะแยะไปหมดเลย แล้วอันนี้ล่ะ G-Man 3.0
พร้อมจะถล่มเมืองแล้ว
อุ้ย G-Man เยอะมากเลยอ่ะ มีหลายเวอร์ชันมากเลย อุ้ยตรงนี้ก็มี Armor Pizza Toilet อ๋อ ตรงนี้เป็นใบเลื่อยเนาะแต่ตรงเฮลิคอปเตอร์ล่ะไม่มี แต่ว่าตรงโถส้วมเนี่ยมีนะ เฮ้ย ตัวนี้ Anti Gravity Toilet วิเราข้างในอ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไป เก็บตรงนี้ก่อนละกันนะ Speaker Woman
ว่านี่ไอดอลของพวกเรา
เยอะนะเนี่ยเยอะมากเลย นี่เราก็ได้ Speaker Woman มาแล้วแต่ว่า
แต่เขาเต้นไม่ได้นะ
เขาไม่เต้นนะเวอร์ชันนี้เขาถือมีดเขาควงมีด
เขาควงอย่างเดียว <laughs> น่ากลัวนะ
เป็น assassin ไปละ แล้วก็นี่ล่ะ School Dispenser เฮ้ย เจ้านี่ไง มันพ่นน้ำกรดแล้วตรงนี้ล่ะ Pocket Cameraman เฮ้ย ตัวนี้ไงพี่เคนคิริโตะ Pocket Man
ว้าวนี่ไงตัวโปรดของพวกเราอ้าวไม่มีอันเดียวเนี่ย
อีกอันนึงลืมไว้ที่บ้าน
อาจี
ไม่เป็นไร อันเดียวก็เทได้นะ แล้วข้างหน้าล่ะ ตรงนี้เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้มาเลยนะ
นี่ไงตรงนี้ได้แล้ว
ขอเก็บหน่อย ขอเก็บหน่อย Speaker Man Destroy
พังมาเลยอ่ะน่าสงสารเขาจังเลย
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นผุพังนะ เวอร์ชั่นพังแล้วล่ะโอ้ยดูดีไม่มีแขนแล้วอ่ะโอ้ยแถวนี้มันเป็นเวอร์ชั่นผุพังหมดเลยเหรอ
แขนก็ด้วนนะเอวก็พังนะเนี่ย
แต่ลองเก็บอันนี้ดิ Titan Cameraman Destroy
อ้าวเฮ้ยไททันยังเจ๊งเลยอ่ะ
เป็นเวอร์ชันพังเพราะว่าสู้กับเจ้าโถส้วมจนพังใช่เปล่า
โอ้ไม่น่าสงสารเขารีบพาไปซ่อมด่วน
<laughs> ข้างในในฐานทัพลับเอาไปข้างในกันดีกว่าโหเพียบเลย
ชเวฟโอ้ยเต็มเลย
และนี่ก็คือ Scientist Cameraman
นี่คุณนักวิทยาศาสตร์ก็มา
นักวิทยาศาสตร์ Cameraman ว้าวตอนนี้เท่มากเลยนะ แล้วก็ข้างหลังเป็นตัวเลยนะ Heavy Cameraman Scientist ตัวก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะอ๋อไม่หน่อย ใหญ่กว่าครึ่งตัวเลยนะ แล้วก็มีปืนมันควงเน็กไทได้ด้วย
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเขาควงผิดหรือเปล่า
<laughs> ควงทำไม
ควงเนคไทเพื่ออะไรอะ
ถ้ามันจะ โหดเกินนะ
TV Man Scientist อ๋อ TV Man ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นะโอ้นี่โอ้ยใส่ชุดกาวไว้นะ แล้วก็นี่ล่ะรูปปั้นของฟรีแมนดูอ๋อคนนี้เรายังไม่เคยเห็นเนาะ
ตัวในเกมฮับไลท์หรือเปล่า
แล้วก็ปักเกอร์ Cameraman Dever ว้านี่เป็นเวอร์ชันปักเกอร์แมนอัปเกรดแล้วนะ
นี่ไงเวอร์ชันนี้เท่สุด
คิริโตะอัปเกรดแล้ว
ขี่ส้วมด้วย
ใช่ นี่คือแบบเอาส้วมมาดัดแปลงเป็นยานพาหนะนะ นี่เลย Armor Bomber Toilet แล้วข้างบนมีตัวใหม่
มีเหรอ
เก็บกันเก็บกัน Camera Woman
ว้าว
อันนี้อีกเวอร์ชันหนึ่ง Camera Woman ตัวนี้สวยมากเลย
เวอร์ชันจอสีน้ำเงินนะ
เวอร์ชันจอสีฟ้า นี่จิ้ว จิ้ว จิ้ว
เฮ้ยอ้าวเห็นปะข้างบนมีอีกอันนึงอ่ะ
ยิงแสงได้ เฮ้ย ขึ้นไปเก็บก่อน อย่าปล่อยให้มันหลุดลอดไป
เฮ้ยมันต้องเป็นของดีแน่เลย
ยกเว้น Robux <laughs> Ultimate Speakerman
โอ้โหสุดยอด
ไหนลองแปลงร่างดิอ๋อ ตัวก็ไม่ใหญ่มากเหมือนเลโก้เลยเนาะว้าแต่ว่าไม่ใช่รุ่นผุพังก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ใช้การได้อะนะ ถึงแม้ตัวจะไม่ใหญ่เป็นไททันก็เหอะ
แบบนี้เขาใหญ่แค่นี้ละมั้ง
ออกไปข้างนอกก่อน
เฮ้ยทางขวานี่อะไรนะสงสัยอ่ะ
เหมือนจะขึ้นลิฟต์ได้ป่ะ ลองขึ้นลิฟต์ดิ
มีลิฟต์ด้วยนี่
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มันเป็นลิฟต์จริงๆ ข้างบนล่ะ ข้างบนมีอะไรซ่อนอยู่วะเปล่า ขอดูหน่อยนะ นี่ไง Speakerman Assassin
อ้อหอ assassin ก็มา
ลองแปลงดูดิฟึบเราแปลงร่างเป็น Speakerman Assassin แล้วแต่นี่มันควงมีดด้วยนะนี่ปามีดได้
ว้าเท่เกินเท่เกิน
เป็นนักฆ่าเงียบนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็ย้าย map แล้วนะคะ เราก็มาเก็บเสียมหรือว่าจอบกันกันเนาะ แล้วก็มาขุดค่ะ พอขุดเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ Armor Bomb Toilet มาค่ะ ซึ่งมันก็ซ่อนอยู่ในกองทรายอะเนาะไอเดี๋ยวเราจะลองมาสู้กับเจ้า NPC โถส้วมดูดิเขามีไว้ให้สู้แถวๆนี้ใช่เปล่า แล้วถ้าสู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น Big TV Man นี่เขาตีได้นะเฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยสู้ได้แล้ว นึกว่าจะสู้ไม่ได้นะเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ตามหา skin แปลงร่างไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบแบบตามหา skin แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย